อืมฟิน เยี่ยม สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Double Bear นะคะ วันนี้พี่ลูกพีชเองเนี่ยก็ขอเท้าความก่อนเลยทำไมถึงต้องมารีวิวขนมชิ้นนี้นะคะ พี่ลูกพีชเองเนี่ยจะชอบกินสาหร่ายมาก ปกติก็จะชอบเข้าเซเว่นไม่ก็ตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ยเพื่อหาสาหร่าย ปกติเนี่ยเจ้าประจำเลยก็คือจะซื้ออยู่ที่เซเว่นนะคะเป็นของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะคะ กินตลอด พอทีนี้ก็ได้ดู YouTube นะคะ แล้วก็ไปเจอช่องช่องหนึ่งของน้องแบงค์ปีนะคะเขาได้ขายสาหร่ายพี่พีชเองเนี่ยก็เห็นว่าเออตอบโจทย์พี่พีชมากพี่พีชชอบกินมากเลยสาหร่ายก็เลยลองสั่งมาเพจ The Lure นะคะ The Lure Official นะคะเป็นของน้องแบงค์นะคะ ช่องของน้องเก๋ไก๋สไลเดอร์เนาะทุกคนก็อาจจะรู้จักนะคะเนี่ยค่ะก็ของมันเพิ่งมาถึงเลยนะคะ วันนี้พี่พีชเองเนี่ยก็สั่งมาของน้องแบงค์เนี่ยเขาก็ขายห้ารสกันเลยนะคะรสดั้งเดิมรสวาซาบิรสปลาหมึกรสบาร์บีคิวรสเผ็ดนะคะ ก็มีทั้งหมดห้ารสเนาะปกติก็เห็นน้องเขาขายอยู่ที่หนึ่งห่อเนี่ยยี่สิบเก้าบาทนะคะพี่เพชรเองก็สั่งมาสิบห้าห่อสาวทุกคนสามารถไปติดตามได้นะคะในเพจเนาะเขาก็จะมีโปรโมชั่นแต่ละเดือนนะคะพี่เพชรก็ได้มาสิบห้าห่อเนี่ยประมาณสามร้อยกว่าบาทนั่นเองอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะเพจเขาก็น่ารักดีนะคะการแบบใส่ใจนะคะก็จะเขียนว่า thank you ด้วยหน้าซองเนี่ย thank you the Lure ทานให้อร่อยนะคะอ่า packaging เขาก็เป็นซองแบบน่ารักก็เขียนหน้าซองสาหร่ายอบกรอบเดอะลัว by แบงค์ปีนะคะก็มีสิบห้าห่อแล้วก็มีป๊อกแป๊กเหรอกันกระแทกใช่ไหมทุกคนอ่าเขามีแบบใส่ใจนะก็คือกันสาหร่ายแตกไงทุกคนกันกระแทกอย่างดีเลยมาให้ packaging อะไรก็น่ารักแล้วมาลองชิมกันเลยไหมทุกคนไม่คิดว่าสาหร่ายจะทำได้รสชาติแบบขึ้นจมูกขนาดนี้นะคะก็จะมีรสวาซาบินั่นเองที่วิคิดว่าเผ็ดติดแบบเผ็ดถูกใจโดนใจเลยตรงที่ว่าแบบขึ้นจมูกจริงๆอ่ะซีดซาดมากเลยเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะทุกคน อันนี้รสดั้งเดิม รสดั้งนี่รสเผ็ดนะคะรสดั้งเดิมรสเผ็ด แล้วก็ เยอะมากเลยทุกคนดูสิพี่สั่งมาอลังการ คือกินกันให้หนำใจไปเลยเพราะว่า ซองหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชิ้นนะคะไม่รู้พี่พิดว่าเท่ากันไหมเดี๋ยวลองนับดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะประมาณเจ็ดชิ้นนะคะตกหนึ่งหนึ่งซองส่วนของน้องแมงปีเนี่ยก็ตอบโจทย์เลยก็คือมีมีออกมาหลายรสชาติเลยนะคะเป็นรสที่แบบหลากหลายไงให้ให้ทุกคนได้เลือกกินก็คือใครชอบเผ็ดใครชอบไม่เผ็ดเรามากินเลยเนาะเป็นรสวาซาบินะคะทุกคนเป็นรสเนี้ยที่พี่พิชได้ลองกินเมื่อเช้าอ่ะก็คือกินไปบ้างนิดหน่อยนะคะบางก็โอ้โห ขึ้นจมูกน้ำตาไหลเลยทีเดียวเราลองมาแกะดูเลยนะ ซองแพคเกจจิ้งเขาก็ มาแบบรัดกุมมากเลยนะคะแน่นหนาก็คือแบบไม่กันไม่ให้ลมเข้าไงทุกคนก็เป็นซองประมาณนี้ ลองแกะเลยเนาะ ขออนุญาตตัดนะคะ เรามาลองชิมกันเลยเดี๋ยวให้พี่หมีชิมด้วยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ลองชิมนะ อืม กรอบมากเลย แต่ว่า ถ้าเกิดใครแบบ ไม่ชอบวาซาบิรสนี้คือแบบว่ากลิ่นวาซาบิคือ แรงมากสาหร่ายทำเป็นรสวาซาบินี้ได้กลิ่นแรงขนาดนี้นี่ถือว่าสุดยอดเลยนะเพราะว่าปกติแล้วมันก็จะมีกลิ่นอ่อนๆอะไรเงี้ยแต่ยี่ห้อนี้ของน้องของน้องแบงค์ปิดเนี่ยก็คือกลิ่นแรงมากกลิ่นฉุนขึ้นจมูกเลยบางบางห่อเนี่ยคือใส่มาจัดเต็มมากกินน้ำตาไหลเลย อร่อยอร่อย อืม ห่อละยี่สิบเก้าบาทนะคะทุกคน สามารถไปดูกันได้ที่เดอะลัวนะคะ Official อืม
ให้ลองกินอันหนึ่งดิ
เป็นให้พี่หมีชิมนะ
โอ้ยยัง
อร่อยไหม ใจเย็น อืม
อืม
อร่อยมากเลยนะ
ขึ้นจมูกมากเลยอ่ะ
ขึ้นจมูก
โอ้ทำไมวาซาบิมันอยู่ได้นานขนาดนี้เนี่ย
อืมเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแพคเกจจิ้งเขาแพ็คมาแน่นหนาไงเอาไปคลุกวาซาบิอะ แน่นมากคือรสชาติคือชัดเจนมากใครที่ชอบวาซาบิ สั่งได้เลยค่ะ
เราเคี้ยวต่อเนื่องเลยขึ้นจมูกเลยนะ
ใช่อืมอร่อยมากส่วนเป็นรสชาติอื่นเนี่ยก็ใช้ได้เลยค่ะแต่ที่รสเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เชิงว่าเผ็ดมากน้องๆก็สามารถกินได้อืมรสเผ็ดพี่หมีลองชิมไหม รสเผ็ดเนี่ยก็อร่อยแต่พี่ชอบ
มันไม่มันไม่ชิมด้วยละ
ในส่วนตัวของพี่จะชอบรสบาร์บีคิวแล้วก็รสปลาหมึกนะคะสั่งมาห้ารสก็คือลองดูว่ารสไหนเป็นรสชาติที่พี่ถูกใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละคนก็จะมีความชอบไม่เหมือนกันเนาะ น้องๆก็สามารถสั่งได้ก็เพื่อนๆคนไหนก็คือสามารถสั่งได้นะคะเดี๋ยววิจะขึ้นลิงก์ให้แล้วก็ขึ้นเพจให้นะคะไปติดต่อได้เลยเนาะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเท่าไหร่
ของแบงค์ปีใช่รสเผ็ดก็คือเผ็ดไม่มากเผ็ดทุกคนกินได้ อืม อืม อร่อย เป็น mermaid นะทุกคนก็คือเป็นปลานางเงือกชอบกินสาหร่าย <laughs> ชอบมากเลยถูกใจที่สุดอาจจะเป็นลูกค้าประจำของน้องเขาก็ได้บรรดาที่เป็นสาหร่ายไอวิชชอบที่สุดอย่างเช่นเหมือนที่ผ่านมาเป็นคลิปที่ผ่านมาสาหร่ายพวงองุ่นของน้องหันติวิทย์ก็ชอบอันนั้นก็คืออะไรที่เป็นสาหร่ายไอวิชชอบหมด favorite ของวิทย์เลยก็คือเป็นสิ่งที่ชอบ ในบรรดาของกินเล่น ก็คือสาหร่ายนั่นเองอ่ะก็น้องแบงก์ก็คือทำมาตอบโจทย์วิวิทย์มากเลยนะคะวิวิทย์อาจจะเป็นลูกค้าประจำของเพจน้องก็ได้นะคะอ่าเป็นความคิดที่ดีนะคะที่ทำสาหร่ายอะไรอย่างนี้ออกมาก็เป็นของกินเล่นได้ก็คือแคลอรี่ต่ำนะคะก็คือไม่ไม่ได้อ้วนมากนะคะทุกคนแต่ก็คือกินในปริมาณที่พอเหมาะพอควรเนาะถ้าเป็นรสชาติอื่นเนี่ยวิทย์ขอพูดแล้วกันนะคะอาจจะไม่แกะหมดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวสาหร่ายมันจะเข้าลมนะคะลมเข้าในซองเนาะโอเคก็ถ้าเป็นรสอย่างที่บอกรสดั้งเดิมรสดั้งเดิมพี่หมีชิมยัง
ยังเลย
รสดั้งเดิมเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ original เลยรสชาติไม่ค่อยจะมีอะไรก็ติดหวานใช่ไหม
อืมอร่อย
อืมก็จะหวานหวานอย่างเงี้ย
ชอบรสดั้งเดิมมากกว่า
อืมรสดั้งเดิมก็อร่อยนะคะ อืม เยี่ยมค่ะ รสดั้งเดิมก็อร่อย อันนี้ก็คือรีวิวไปแล้ว สามรสเนาะก็จะมีรสวาซาบิรสดั้งเดิมแล้วก็รสเผ็ดนะคะ ส่วนรสบาร์บีคิวแล้วก็รสปลาหมึกใช่ไหม
ให้มาดูยังไงรสหมึกกับบาร์บีคิว
อืมก็ เราสามารถดูได้ข้างหน้าเนี้ยค่ะ
อ๋อ
มันจะมีเป็นรสชาติเนี่ย
อ๋อสีขาวมันจะเด่นขึ้นมา
หลายๆอ่าใช่ดีสีขาว สมมติว่าเราสั่งรสปลาหมึกเขาก็จะไฮไลท์ตัวที่เป็นรสที่ที่เป็นสีขาวเป็นปลาหมึกใช่หน้าซองอืมอีกสองรสที่จะไม่รีวิวก็คือรสปลาหมึกแล้วก็รสบาร์บีคิวเพราะพี่ไปกินไปแล้ว
อืมอ๋ออย่างนี้นี่เอง รีวิวทำไมอ่ะ อยาก
พี่หมีอยากกินเหรอ
อยากกิน
อ่ะแกะ
นั่นสังไก่
อืมอันนี้รสวาซาบิ เอารสปลาหมึกไหม
ปลาหมึกปลาหมึก
เอาบาร์บีคิวหรือปลาหมึก
บาร์บีคิวกับปลาหมึก
อืมบาร์บีคิวปลาหมึกนะ อันนี้ก็จะเป็นรสบาร์บีคิวนะทุกคน เยอะมากอ่ะ ให้พี่หมีชิมนะคะ แต่พี่ชิมไปแล้วบาร์บีคิวเมื่อเช้าก็อร่อยมากเลยค่ะ
อืมบาร์บีคิวก็อร่อยเนาะ
อ่า อร่อยเนาะอืม
เหมือนกลิ่นหอมบาร์บีคิวขึ้นจมูกอะ
ใช่ส่วนรสปลาหมึกพี่เป็นว่าพี่หมีก็น่าจะชอบ
มันมีเกล็ดอะไรอยู่ด้วยนะ
ถ้าพี่พิชชอบพี่พิชเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดดิ เลือกสิ่งที่ทุกคนกินได้ แล้วก็พี่พิชเองชอบ ทุกคนก็น่าจะชอบเหมือนกันอ่าไม่ได้ป้ายยานะทุกคน <laughs> เดี๋ยวน้องๆดูแม่อยากกินแบบนี้ตายเลยพี่พิชบอกว่าอยากกินเหมือนพี่คนนี้นี่นะ
อ่ารสสุดท้ายรสสุดท้ายอยากกินรสสุดท้ายอ่ะ
อ่ารสปลาหมึกนะ
จริงมันก็อร่อยทุกรสเลยนะ
ใช่อร่อยทุกรสเลย อืม พี่พิชเคยคิดไว้เหมือนกันว่าแบบ เคยอยากจะเปิดสาหร่ายเป็นของยี่ห้อตัวเอง แต่น้องแบงค์มาทำแล้วก็คือเป็นเป็นลูกค้าเลยดีกว่า ไม่ต้องทำแล้ว
อันนี้รสอะไรเนี่ย
อร่อยมากเลย อันนี้รสปลาหมึกค่ะ
อืม มันเป็นโต๊ะเลย
อืมใช่ไหม
อืมตลาดเป็นโต๊ะ
ส่วนใหญ่ที่พี่จะได้กลิ่นมากที่สุดที่คือตามแบบทั่วไปที่ขายตามห้างเอยตามร้านสรรพสินค้าตามเซเว่นเนี่ยเป็นรสปลาหมึกนะคะ ที่เขาชอบทำขายกันเนาะก็คือรสอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยจะมีแต่ของน้องแบงค์เนี่ยทำมาห้ารสชาติเนี่ย ดีมากเลยก็คือได้หลากหลายรสชาติเนี่ยพี่ชอบตรงนี้สามารถเลือกได้ไงถ้ามันชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามและอย่าลืมที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเวลาพี่พิชมีคลิปอัปเดตอะไรใหม่ ๆ มาให้ดู ส่วนใครสนใจที่จะสั่งสาหร่ายอบกรอบนะคะ ก็คือสามารถไปติดต่อได้ที่เพจ The Lure Official นะคะ ใน Facebook แล้วก็ใน ไอ จี นะคะ ได้สองช่องทางเลยทางเพจเนี่ยตอบเร็วมาก มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
여기까지 알 수 없는 잉잉잉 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 비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서.
ing just ing 내 맘은 아직 ing. 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐.